สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา คลิปนี้ไม่ยาวครับ วันนี้ง่ายๆเลยผมจะพามาใส่ปุ๋ย แต่ไม่ใช่ว่ามาเติมปุ๋ยเฉยๆนะครับ ซึ่งการเติมปุ๋ยนี่เพื่อนๆก็เติมกันอยู่แล้วต้องบอกกับเพื่อนๆหลายคนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งก็สำหรับปีนี้ปี 66 ครับ หน้าฝนครั้งที่ 5 ของผม ซึ่งในการทำผักของผมเนี่ยผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำครับ เติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายเลยไม่อนุบาลต้นพันธุ์ด้วย อายุ 14 วันลงกล่องจริงเหมือนด้านหลังอย่างนี้เลย คือน้ำที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำธรรมชาติครับ ใช้กันอย่างนี้ไม่เคยวัดค่า pH ค่า EC น้ำค่าต่างๆเพื่อไม่ต้องถามหรอกครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เลย ผมไม่รู้หรอกครับ ผมไม่เคยวัด แล้วลูกสวนผมก็ไม่เคยวัดด้วย เราก็ปลูกแบบนี้ก็มีขาย ก็เลยพามาดูครับ วันนี้การเติมปุ๋ยง่ายๆในรูปแบบผมทำยังไงแล้วใช้อะไรวัด เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็จะใช้สลิงดูดจนแบบนิ้วบวมกันเลยทีเดียวตรงนี้มาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผมนี่ฮะปลูกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย5 วันแล้วเนี่ยตั้งแต่ลงกล่อง 5 หรือ 3-4 วันเนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะ 4 วันนี่แหละยังไม่เติมปุ๋ยเลยฮะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 64 ลัง เลยเพิ่งมาเติมปุ๋ย A วันนี้เพราะเพิ่งมีเวลา เติมช้าผักโตช้าเติมเร็วผักโตเร็วนะครับ ตรงนี้เติมช้าเติมเร็วไม่เป็นไรเลี้ยงน้ำเปล่าแล้วเติมปุ๋ยทีหลังได้ เติมปุ๋ย A แล้วปลูกแล้วเติมปุ๋ย B ได้ เติมปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วปลูกได้ แต่ในส่วนปุ๋ยของผมเนี่ยที่ผมใช้ที่สวนนะ จะห่างกันระหว่าง A กับ B อย่างน้อย 6 ชั่วโมง แต่ส่วนใหญ่ผมจะเติม A วันนี้ แล้วก็ B เป็นวันพรุ่งนี้เลย เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลา ผมเคยเติมห่างกันนานสุด 4 วันครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจริง เคยเติมปุ๋ยผิดไหม เคยครับ บอกเลยทำขนาดนี้ไม่เคยไม่มีหรอก เคยเติม A ซ้ำก็มี ลืมเติม A ลืมเติม B ก็มี หรือเติม B 2 ครั้งจาก A 1 ครั้งก็มี เป็นไรไหม เป็นครับ ผักไม่โตแค่นั้นนะครับ แต่ถามว่าผมซีเรียสไหม ก็ช่างมันครับในรุ่นนั้น ในกล่องนั้นก็ช่างมันไป เรียนรู้ ถ้าคือมันเคยพลาดกันแน่นอนครับ เรื่องพวกนี้ผมไม่หลอกหรอกครับ เพราะบางทีผมเติม A 2 ครั้งก็มี พอเติมปั๊บ เอ้ย A ไม่ค่อยพลาด เพราะว่า A เติมแล้วจะเป็นสีดำ แต่ B 2 ครั้งเนี่ยพลาดบ่อย หรือลืมเติม B เนี่ยพลาดบ่อย คือผักจะไม่โต จะแตกต่างเลยครับ จะไม่โตเหมือนกล่องอื่นนั่นคือผมลืมเติมปุ๋ยแน่นอน แต่ถามว่าผมจะเติมซ้ำไหม ผมคงไม่เติมครับผมก็ปล่อยทิ้งมันไปเลย <laughs> อย่างนั้นในรุ่นนั้นก็เหมือนทิ้งไปรุ่นนึงนะครับ แต่ถ้าเติมทีหลังได้ไหมได้ แต่กว่าเราจะรู้ตัวก็คือผักตัวอื่นเนี่ยโตแบบพร้อมเก็บขายแล้วแต่ตัวนี้ยังอยู่กลางๆ แล้วก็เกร็นๆมันจะแลดูยากในช่วงแรกหน่อย แต่ถามว่าเห็นความแตกต่างไหมว่าใส่ผิดเห็นครับ แตกต่างอยู่ เคยพลาดครับตรงนี้เคยบ่อยด้วย รุ่นที่แล้วก็มีด้วย แต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดู เพราะว่าไม่เคยเข้ากลางวันเลยส่วนใหญ่จะถ่ายคลิปตัวที่โรงที่อยู่หลังบ้านฝั่งนู้น อันนี้โรงยาวที่ผมทำมาดูครับ ปุ๋ยผมก็จะผสม 5 ลิตรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัก ใส่ขวดน้ำอัดลม แล้วก็ เพื่อนๆหลายคนจะใช้สลิงดูด สำหรับผมนะผมไม่ใช้สลิงดูดหรอกเพราะว่ามันเมื่อยเพราะอย่างวันเนี้ยผมเติม64ลังถ้าใช้สลิงดูดนี่นิ้วบวมแน่นอนเลยผมจะใช้เป็นขวดนมครับจะใช้เทียบอัตรา ml เอาครับเนี่ย ml ผมเทียบ ml กับ cc เลย ผม ไม่รู้นะผมทำมา5ปีผมใส่แบบนี้เพราะว่า4วันปลูก5วันปลูกช่วงนี้3วันปลูกก็มีในบางช่วงผมก็เติมแบบนี้ผักผมก็มีขายตลอดก็เรียนรู้จากประสบการณ์คนคนนึงไปปรับใช้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ สุดแล้วแต่ท่านแต่ผมทำแบบนี้ก็เลยมาแชร์ให้ดู นี่ฮะผมใช้ตัวนี้ ตอนนี้ปุ๋ยที่สวนเนี่ยผมจะเติมปริมาณ4 cc ต่อน้ำ1ลิตรแต่ในส่วนของสวนผมเนี่ย ผมมีการควบคุมอุณหภูมิความชื้น คือปรับสภาพแวดล้อมได้นั่นเองผมจะใส่อยู่ที่4.2 ผมจะใส่ตอนนี้ปกติจะใส่ให้เพื่อนๆใส่ที่160แต่ผมใส่175ที่สวน ลูกสวนผมบางคนใส่180เลยผมว่าอุ้ยน้องโหดจังไม่เป็นไรพี่ผมเร่งส่งผักให้ลูกค้าโอเคแล้วแต่ทำได้ก็จัดไปผมก็เลยใช้ตัวนี้ในการตวงมันจะง่ายกว่าครับถ้าเกิดเราใช้สลิงอ่ะโอ้อย่างวันนี้64ลังนี่บันเทิงครับไม่ต้องทำอะไรเลย ดูดแต่สลิงอยู่นั่นเนี่ยอันนี้คือปลูก2รุ่นแล้ว รุ่นละประมาณ30ลัง40ลังมั่ง ก็เพิ่งได้มาเติมปุ๋ย แต่ก็เติมทีหลังเติมช้าเติมเร็วได้เหมือนที่ผมบอก เติมผิดเคยมีไหมมีเหมือนที่ผมบอก ผมก็คนเหมือนกันนั่นแหละครับก็ไปปรับใช้เอานะครับวิธีการพวกนี้มันไม่ได้ยากหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ไอ้ ยาง เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาก้มดูว่าโอ้เท่าไหร่เนาะเท่าไหร่เนาะเอายางรัดเอาไว้เวลาเติมก็ประมาณยางตรงเนี้ยไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับเกินหน่อยนึงลดหน่อยนึงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับในส่วนตรงนี้แต่ถ้าปุ๋ยที่บางเจ้าเขาจะฟิกหน่อยก็จะมีปัญหาในส่วนตรงนี้แต่สำหรับผมเรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปรับขึ้นลงได้อย่างในหน้าร้อนนะผมยังบอกเพื่อนใส่ 3.7 3.5 เลยในบางพื้นที่เพราะว่า อากาศแต่ละที่ต่างกันแต่อย่างของผมเนี่ย ผมยืนพื้นที่4เลย4กับ 4.2 เพราะว่าผมปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรือนผมได้ ของอากาศผมได้ผมจะมีแนวต้นไม้ น้ำแล้วก็ต้นไม้แล้วก็น้ำ สลับกันแล้วก็เป็นน้ำอีกฝั่งหนึ่งอีกด้วยซ้ำทางนี้ก็เป็นน้ำห้วยอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งละ2ชั้น ดังนั้นถึงหน้าร้อนก็ช่าง ลมที่พัดมาไอระเหยจากน้ำจากต้นไม้ก็จะทำให้โรงของผมเนี่ยเย็นผมจะปลูกผักได้ตลอดทั้งปี ข้อสำคัญในการปลูกผักก็คือเราต้องมีผักให้ลูกค้าตลอดทั้งปีนั่นเองครับแค่นั้นเลย อ่ะคลิปนี้ไม่ยากครับส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับในส่วนตรงนี้ไม่ยาก เนี่ยผมเริ่มมีหนอนแล้ว ก็เด็ดออก ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดน้ำหมักหรือเพื่อนคนใดอยาก ปลูกหรือว่าอยากจะทดลองใช้สูตรปุ๋ยที่ทางสวนใช้เพราะทางสวนเนี่ย ไม่เคยวัดค่าน้ำเลยไม่สนใจเรื่องค่าน้ำไม่เคยวัดค่า pH ไม่เคยวัดอะไรต่างๆไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมผมไม่รู้หรอกค่านั้นเท่านั้นเท่านี้ผมไม่รู้ผมไม่มีเครื่องมือจิ้ม ผมไม่เคยจิ้มด้วย ผมทำแบบนี้ก็มีขาย แค่นี้ครับ บางทีก็อย่าไปคิดอะไรมากครับ อย่าตึงเกินไป ผมเมื่อก่อนนะตึงเกินไปแบบทฤษฎีจ๋าเลย ตอนช่วงโควิด ผักผมขายไม่ได้เนาะผมก็มีเวลามาอยู่ในส่วนของสวนผัก ผมก็ใช้เวลาช่วงนั้นแหละครับ ในการศึกษาเรียนรู้ ฝนตกอยู่ในสวนอยู่ในแปลง ก็เลยรู้เลยเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมครับว่า ความต้องการผักเป็นแบบไหนยังไง ผมก็เลยเข้าใจมากกว่าที่ผมเคยเข้าใจ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่า บางทีเรื่องง่าย ๆ ก็ไม่ต้องไปทำให้มันยากอะไรแบบนี้อ่ะพูดยาวแล้วครับ ออกทะเลไปไกลแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ